กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกครั้งอีกแล้วนะครับกับช่อง JB Gamer นะฮะ
Let's move.
วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นตัว Sinestrea นะครับ ผมจะมาแนะนำสกิลคร่าวๆของมันแล้วกันนะ ว่าไอ้สกิล 3-4 สกิลเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง เอาเป็นว่าเอาคร่าวๆแล้วกันนะ เอาเป็นแค่รู้แค่นี้เราก็จะเล่นตัว Sinestrea เป็นเลยนะฮะ เอาเป็นว่า คร่าวๆนะเราจะไม่ทำให้ยุ่งยากนะ
I'm the only one left. Just me.
ตัว Sinestrea เนี่ย passive ของมันก็คือถ้าเรายืนเฉยๆมันจะทำให้อยู่ในโหมด wind walk หรือหายตัวนั่นเองศัตรูจะหาเราไม่เห็นนะฮะ ถ้าอยู่ในโหมดหายตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมเปิด AI ให้ดูนะ เห็นไหม AI จะมองเราไม่เห็นนะครับ เหมือนกันฮีโร่ก็จะมองเราไม่เห็นนะถ้าเราอยู่ในโหมดหายตัว โอเคผมปิด AI ก่อน ประมาณนี้ เหมือนกันนะครับเรามาที่สกิลหนึ่งกันเลยนะสกิลหนึ่ง เมื่อเราใช้ มันจะเป็นการพุ่งนะครับ พุ่งไปตามลูกศรที่เราใช้นะ ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมทำให้ดู พุ่งปั๊บมันจะอยู่ในโหมด wind walk นะครับมันจะทำให้เราหายตัว เหมือนกับที่เรายืนเฉยๆเลย มันจะทำให้เราหายตัวแล้วก็ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามจะมองไม่เห็นเรานะฮะ ประมาณนี้นะ พอเรากดตีมันจะแทง เป็นอยู่ในโหมดแทงนะครับมันจะไม่ตีธรรมดาอย่างนี้นะพุ่งปั๊บมันก็จะแทงหนึ่งครั้ง โอเคสกิลหนึ่งประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไฮไลท์ของตัว Sinestrea นะมันอยู่ที่สกิล2นะครับ
I'm the only one left.
สกิล2มันจะมี 2โหมดนะ
Just me.
ไอโหมดสีแดงๆนี้มันจะทำการดูดเลือดนะครับ ตีเป็นการดูดเลือดศัตรู แต่ถ้าเป็นอยู่ในสีเหลืองมันจะทำการ เรียกยังไงอ่ะเป็นการฝากเลือดแล้วกันนะฮะ เป็นการฝากเลือด เป็นการฝากเลือดฝากเลือดเราเองนะ พอเราตีเลือดเราก็จะลดนะครับ แล้วเป็นการฝากเลือดแล้วมันจะมี stack อยู่ข้างล่างนะเห็นไหม7เลข8เลข9ฝากเลือดสูงสุด ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น11นะครับ11 stack นะอันนี้ ฝากเลือด11 stack นะฮะ เห็นไหม อันนี้มันจะเป็นการฝากเลือดนะครับ เห็นไหม ไม่งงนะ ไอ ส่วนสกิล ulti ของมันคือการแลกเลือดนะครับ เดี๋ยวผมให้ป้อมยิงก่อน โอเคสกิล ulti เนี่ยมันจะมีประโยชน์สุดๆตอนเราเลือดน้อยนะครับสมมติฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเลือดเยอะกว่าเราเรากดปั๊บเลือดเราจะเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดเลือด เขาน้อยกว่าเลือดเรานะ ถ้าเกิดเลือดเขาน้อยกว่าเลือดเราเลือดเราก็แทบจะไม่เด้งเลยนะฮะเดี๋ยว ให้ดูก่อน ประมาณนี้นะ กด
Can't say no.
เลือดเราแทบจะไม่เด้งนะครับ คือ ulti ถ้าจะคุ้มก็คือต้องทำให้เลือด ของเราน้อยกว่าเลือดเขานะครับ จะใช้ได้คุ้มกว่านะ
Your blood is mine.
ประมาณนี้นะสำหรับ skill ulti Blood Ritual อะไรนะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ มันจะทำการ ระเบิดตัวแล้วก็เกิดใหม่นะครับ แต่ว่าเราต้องเก็บ stack ให้ได้ 7 ตัวนะ ไอ้ stack ฆ่านั่นแหละ skill การฆ่าเรานั่นแหละ ให้ครบ 7 ตัวเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ โอเคนะครับ พอเราฆ่าได้ 7 ตัวอย่างนี้ พอเรากด Blood Ritual เนี่ยมันจะทำให้เรา ระเบิด ทำให้เราระเบิดตัวแล้วก็เกิดใหม่นะครับ เหมือนเป็นการตายแล้วเกิดใหม่นั่นเอง อย่าง นี้นะ
Demon's blood is still the best.
โอเค cooldown ค่อนข้างเยอะนะครับ cooldown น่าจะ 90 วิหรือเปล่า ถ้าผมดูไม่ผิดนะฮะ มันจะทำให้เราตายแล้วเกิดใหม่ได้เลยนะครับ โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะ หวังว่าเพื่อนๆคงไม่งงนะ งงไหม เอาแบบคร่าวๆแบบง่ายๆเลยครับ รู้แค่นี้เล่นได้เลย โอเค แล้วก็ประมาณนี้นะ เราก็ไปดูในเกมกันเลยนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะ การฟาร์มก็ให้เพื่อนๆอัพ skill 2นำมาก่อนนะครับ ก็ มันจะมีอยู่2โหมดอยู่แล้วนะ ผมแนะนำไปแล้วนะ ก่อนหน้าจะเข้ามาดูในตัวเกมนะ ให้เพื่อนๆตีไปก่อน อันนี้ผมจะแนะนำอีกคร่าวๆแล้วกันนะฮะ กับ skill 2นะ skill 2นี่ลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเรากดแลกเลือดอย่างนี้ แล้วเรากดกลับอีกครั้งหนึ่งกดตรง skill 2นะครับ มันจะทำการไอ้ดึงเลือดเราคืนมานะฮะ
Now, we are bloodbound.
มันจะทำให้การฟาร์มเลือดไม่ลดนะ ผมต้นเกมผมแนะนำให้เราดึงเลือดกลับมาแล้วกันนะฮะ มันจะดีกว่านะ อันนี้เราต่อเขาได้นะครับ อันนี้เห็นไหม มันจะทำให้เราดูดเลือดเราคืนมานะครับ เอ้ยผลักสวยนะเนี่ย ตาย สวย ไอ้ ต้นเกมผมแนะนำให้ฟาร์มแบบ
I had a family
ตีได้สัก
once upon a time.
8-9 stack ไอ้เลขข้างล่างนะฮะ แล้วให้เราดึงเลือดกลับนะ
Delicious.
มันจะทำให้เราไม่เสียเลือดเยอะนะครับในการฟาร์ม
Okay.
เราจะได้ไปเข้า fight ได้นะครับ เลือดเราจะเสียไม่เยอะ ให้เข้า fight เลนล่างได้นะฮะ
Now, we are bloodbound.
จริงๆ skill 2เนี่ยเราสามารถ จะดึงเลือดขึ้นมาหรือโยน stack เลือดก็ได้นะครับ เราเลือกได้2ทางนะ อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเอาแล้วกัน แต่ส่วนใหญ่พวกเก็บพวก object พวกมังกรพวกคลังอย่างนี้ให้เพื่อนๆโยน stack เลือดอย่างนี้มันจะเก็บเร็วกว่านะ เห็นไหมค่อนข้างรุนแรงนะ stack เลือดนี่ผมแนะนำให้เก็บอย่างน้อยต้อง9 stack นะครับ มันถึงจะแรงนะสำหรับตัว Sinestrea
Okay.
โอ้ย เมโลเอาเรื่องจังวะ
Now, we are bloodbound.
โอเค ส่วนดาบฟาร์มก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับ จะออกเป็น Soul Reaver มีดฟาร์มหรือออกเป็นธนูฟาร์มก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ อันนี้ไม่ตายตัวนะ
Let's move.
ถ้าออกเป็นธนูฟาร์มก็จะได้ตีเร็วดูดเลือด ถ้าออกเป็น Soul Reaver ไม่ได้ดูดเลือดแต่ว่าได้ความแรงนะครับ นี่มีดฟาร์มมันนะ โอเค แนะนำประมาณนี้แล้วกัน ออกเป็นเจาะเกราะเลยนะ เอาเฮ้ยตายแน่ อย่างนี้เราก็โยน stack เลือดได้นะครับ
It's boiling.
มันจะมี 2โหมดนะ ถ้าอยู่โหมดสีแดงอย่างนี้มันจะทำให้เราตีแล้วดูดเลือดนะครับ โอเค เพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะครับ แต่ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ช่วย คอมเมนต์อยู่
I'm the only one left.
คอมเมนต์มาถามกันได้นะฮะ
Just me.
แต่ผมคิดว่าผมก็น่าจะอธิบายเข้าใจอยู่นะ ไม่น่างงนะ หรือเปล่า <laughs> Sinestrea เนี่ยมันจะเก่งตอนมีของนะครับ ต้นเกมแล้วก็ฟาร์มก่อน พอเราฟาร์มได้ เริ่มแรงแล้ว ตอนนี้เราก็โยน stack เพื่อนโดนเพื่อนโดน
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Can't say no.
เอ้ยตีมันไม่เข้าเลยวะ เอ้ยกดแลกเลือดกลับไม่ทัน
An ally
เกมนี้เราเจอบัญชีนะ ผมยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย ต้นเกมเราต้อง <laughs> ต้นเทียร์เนี่ยต้องยอมเขาไปก่อนนะครับ เพราะมันเป็นตัวค่อนข้างพึ่ง item นะครับ เฮ้ย ไปไหน โอ้โห เอาอีกแล้ว สูตรนี้อีกแล้ว <laughs> ต้องคำนวณ damage ให้ดีนะครับ โดยส่วนตัวผมก็คำนวณ damage ยังไม่เก่งนะตัวนี้ เออไอริไอริ ตายแล้วทีนี้
Blood is mine.
โอ้โห ทำไมมันหนาจังวะตัวเนี้ย ฆ่ามันยากนะครับตัวเนี้ย นี่ถ้าเราไม่มี ulti นี่สู้เขายากนะ เพราะฉะนั้นฟาร์มก่อนดีกว่า
I'm the only one left.
เขาเก่งมากนะ ตอนดักพุ่มอ่ะ
Just me.
เห็นไหม เขาผลักเราตีนี่เราสวนไม่ทันเลยนะ
Delicious.
แล้วเกมนี้เราออกเป็นรองเท้าตีเร็วด้วยนะฮะ เอ้ย สวยปะ โอ้ ไม่ทัน ไม่ถึง เฮ้ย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  ulti 3-4 วิ
Let's move.
ตายแล้วนะ ไอ้ skill 2เนี่ยมันแล้วแต่สถานการณ์นะครับ ว่าเราจะกดดึงเลือดกลับหรือว่าโยนเลือดใส่เขานะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ไปพลิกแพลงเอาตามสถานการณ์นะครับ
Delicious.
ไอ้ skill 2นี่สามารถเก็บ stack ในป้อมได้นะครับอันนี้ผมลืมบอกนะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยตาย ทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันวะ
I'm the only one left.
น่ามันเห็นผมละ
Just me.
ตัวนี้ค่อนข้างพึ่ง item ค่อนข้างมากนะครับ ค่อยๆเล่นแล้วกันนะตัวนี้ เคลียร์เลนให้เพื่อนก่อนแล้วกัน
Want to come with me?
โอเค ซื้อเป็นโซโลเอถุยโซลิเวอร์แล้วกัน เลนล่างเพื่อนๆน่าจะเอาอยู่ แล้วผมจะไปเติมนะฮะ เคลียร์เลนก่อนแล้วกัน เอ้ยฉีดักนะเนี่ย เอ้ยฉีอ้อมหลัง
I had a family
สวยแล้วเพื่อนๆ
once upon a time.
An ally has been defeated.
ตาย
Ultimate.
สวย
Your team has destroyed a tower.
อันนี้ผมจะดูดเลือดกลับนะครับ โอเค
Has been defeated.
ตอนดวลนี่ผมแนะนำให้ดูดเลือดกลับจะดีกว่านะ ตอนดวลนะ
Tower has been destroyed.
ไม่เหมือนตอนโป๊กนะครับ ถ้าเราจะโป๊กเขาแล้วยศลนเลือดใส่อย่างนี้นะ แต่ตอนดวลผม ถ้าเราดูดเลือดกลับมันจะดีกว่านะ
Okay.
ตอนเก็บออบเจกต์พวกของพวกมังกรอย่างเงี้ยแล้วก็โยนเลือดใส่เลย มันจะทำให้เราเก็บค่อนข้างเร็วนะครับ
Your team has destroyed a tower.
โอเค ผมก็น่าจะอธิบายไปหมดแล้วนะสำหรับตัว Sinestrea ไม่ต้อง <laughs> ไปอะไรยุ่งยากครับ รู้คร่าวๆก็เล่นเป็นแหละครับตัวนี้ ไม่ต้องไปจำเป็นเปอร์เซ็นต์นะ มันดูยุ่งยากดี <laughs> โดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้จำอะไรขนาดนั้นนะฮะ ผมรู้แค่ skill มันทำอะไรได้ ผมก็เล่นได้แล้ว
Want to come with me?
เอ้ย ดูเลือดไม่ทัน
Yes, the game is
จะตั้งใจเล่นแล้วนะฮะจะพูดให้น้อยลงนะ
Minchung Horen
เดี๋ยวแพ้ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก
It's spoiled.
โอเค ตอนนี้เราเริ่ม ตีแรงแล้วนะครับ ฟาร์มอะไรเริ่มแรงแล้ว ผมว่าผมน่าจะสู้เขาได้อยู่นะ เขาไม่สวนนะ โยนใส่
It's boiling.
เอ้ยเชี่ยโดนจับ
You can't say no. Blood. It's boiling.
ไม่ได้ปะ รอรองเท้าตีเร็วด้วยนะค่อนข้างเล่นยากนิดนึง แต่ว่ามันได้ความแรงนะครับ ก็ตีเร็วนะ
An enemy has been defeated.
โอเค
I had a family
เราต้อง ระวังฉี่นะครับ
once upon a time.
ถ้าฉี่เขาดักเราเราน่าจะตายเลยนะน่าจะกด skill ไม่ทันนะ
An enemy has been defeated.
ครับ
It's boiling.
มันจะทำให้เราฟาร์มเร็วนะถ้าเราโยน stack อย่างเงี้ย
Let's move.
ตายไหมเอลิเพื่อน ไม่ตายปะ
Ah.
ฉี่หายวะโอ้ฉี่ตายอยู่ โอเค หมดโป๊กแล้วกัน เราสามารถเก็บคีปข้างๆเนี่ยโป๊กเขาได้นะครับ
Your blood is mine.
โอ้โห โดนวะ
Ultimate.
ตีป้อมให้เพื่อนเลยตีป้อม
Your team has destroyed a tower.
โอเคตาย
It's boiling.
Shut down. Your team has destroyed a tower.
Delicious.
ตอนนี้ทีมเราก็ค่อนข้างเล่นค่อนข้างดีนะครับทีมเรา ค่าได้4ตัวนะ เพราะว่าเราเคลียร์เลนบนเราเอา Dark ดีกว่านะเดี๋ยวบอกเพื่อนกัน
Keep an eye on Slayer.
Want to come with me?
ตอนนี้เราบอกเพื่อนนะครับว่าเราจะเอา Dark Slayer นะ
Shut down.
อ้าว เฮ้ยเพื่อนถอย
Retreat!
เคลียร์เลนบนแล้วเอา Dark นะฮะเอ้ยได้บอกว่าวะ ผมคิดว่าน่าได้นะ น่าจะได้อยู่นะ
I had a
An
เอ้ยโดน
family
ally has been defeated.
อ้อมหลัง อย่างนี้ไม่ดีแล้ว
once upon a time.
อย่างนี้ไม่ดีแล้วครับ
Enemy ultimate.
ฉี่หายนะตอนนี้ บวกเลือดนะ
Let's move.
Give it a whirl.
โอ้ค่อนข้างรุนแรงนะ
An enemy.
ดักสลิมนะ
Cut them down.
โอ้โห โดนดึง นี่แหละครับ คือข้อเสียของรองเท้าไอ้ตีเร็วนะ โอเค เพื่อนเราค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ ตัวจะตีนานหน่อยนะ
Demons kill demons.
โอเค ตอนนี้เราเก็บ stack การฆ่าได้6 stack แล้วนะครับ ถ้าเราฆ่าได้อีกตัวหนึ่งเราจะตายเกิดได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ แบบระเบิดไอ้ระเบิด stack นั่นแหละ ระเบิด stack ในการฆ่า เฮ้ย เราไม่ได้ฆ่านะเมื่อกี้
Your blood is mine.
An enemy has been defeated.
My blood, it's boiling.
โอเค ตอนนี้เราสามารถตายเกิดได้รอบหนึ่งนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ต้องจำนะ อันนี้สำคัญนะครับ ตายเกิดรอบหนึ่ง
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย เพื่อนเราจะจบแล้ววะ เพื่อนรอเราก่อนได้ปะ
Has been defeated.
สามารถเก็บสเต็กป้องแล้วโยนได้อย่างเงี้ย
Has destroyed a tower.
โอ้ เพื่อนจบเลย เลยไม่ได้กดสแต็กให้ดูเลย
Memories, dreams.
ก็ MVP นะครับ ค่า 7 คิว ตาย 3 Exit 6 คะแนนอยู่ที่ 10.8 นะครับ ได้ MVP นะสำหรับเกมนี้ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางตัวการเล่น ไอ้ถุย การเล่นตัว Sinestrea นะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ โอเค และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ